วันนี้เรามาอยู่กับของเล่นสัตว์มากมายเลยครับเพื่อนๆ ตัวแรกที่เราจะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูก็คือเจ้าสุนัข เป็นเจ้าสุนัขสีเข้มสีน้ำตาล มันจะมีออกครีมๆแล้วก็น้ำตาลนะครับ อันนี้คือสีน้ำตาลนะครับจะมีสีขาวครีมๆแบบนี้นะ ผมได้สีนี้มา วิ่งก็ลักษณะแบบนี้ มีเสียงมีไฟมีดนตรี ต่อไปเป็นเจ้า buffalo เป็นเจ้าควาย อันนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ทอร์ไดโนซอรัส ตัวจะเล็กๆอยู่ยังเด็กอยู่นะครับ ช้างแมมมอธช้างดึกดำบรรพ์ นี่เต่าทีเล็กตัวใหญ่โตเต็มวัย นะครับเหมือนแม่ลูกเลยนะครับ หรือพ่อลูก เออ นี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ก็เฟี้ยวนะครับ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ นี่ แบคโยซอรัส ตัวนี้แหละครับ pigs หมู คิงคอง อย่างเฟี้ยว ตัวนี้ม้าโพนี่ ตัวสีขาว Brachiosaurus Spinosaurus ว้ายไปโนซอรัส คิงคอง ว่าหอยทาก โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย